สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้วค่ะ วันนี้มาแนะนำกับ Honda Civic Fb หนึ่งจุดแปดS สีขาวปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถสวยบอกต่อรถสวยสภาพดีไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลค่ะ ออปชั่นครบเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เดิมโรงงานทุกชิ้นนะคะ สนใจเข้ามาดูรถได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองหรือสนใจรายละเอียดรถนะคะ วันนี้เรานำมาเสนอในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจเบอร์ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ หรือท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่บางบัวทองนะคะ ทางเรามีบริการให้วิดีโอคอลหรือว่าส่งคลิปรถให้กับท่านที่สนใจลูกค้าที่สนใจดูรถได้เพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ